ขอถวายความเคารพเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่อายุการพรรษามากกว่าและขอแสดงความนับถือเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่อายุการพรรษาเสมอกัน ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพของท่านอาจารย์สุพจน์ ชาตินันท์ในวันนี้ คืนนี้เป็นคืนที่สาม ก็ ปรารภให้ญาติโยมทั้งหลายท่านเมื่อกี้นี้เจ้าคณะตำบลหนองน้ำส้ม ท่านปรารภไปแล้วถึงการจัดการเตรียมการ แต่บางสิ่งบางตอนก็ขาดไป ก็ตั้งแต่ท่าน เสียชีวิตลงก็เริ่มต้นตั้งแต่คืนแรก หลังจากเสียแล้ว โยมก็เข้าไปปรึกษา ไปปรึกษา ที่ตัวฉันนี่ตอนเช้า ก็ปรารภว่า อยากจะตั้งศพ ไว้ที่บ้าน เราก็ คิดอยู่ว่า ต้องนึกให้ดีนะเพราะว่า ฐานานุศักดิ์ที่ท่านได้เนี่ย เกียรติยศที่ได้ประกอบศพเนี่ยมันชั้นสูง ได้ถึงโกศ โถ โกศโถนี่เทียบเท่า ราชนิกูลก็ชั้นหม่อมเจ้า แล้วก็เป็นครั้งแรก ตั้งแต่ฉันอยู่อำเภออุทัยมานี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนปัจจุบันเนี้ย ก็รวมแล้วก็สามสิบปีน่าจะได้สามสิบกว่าปี ยังไม่เคยเลย ยังไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยไปจัดการจัดงานศพอย่างนี้ด้วย จึงมีเครื่องเกียรติยศประกอบศพ มี กลองชนะปีกองชนะปีชไหนที่จะร่วมในการบรรเลงในช่วง ประโคมในช่วงของการ พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ หรือมีฉัตรเบญจาที่จะประกอบศพ ซึ่งในการแต่ง ตั้งแต่งใน งานศพนั้นเครื่องเยอะ ตอนนั้นไว้บ้านไม่เหมาะแน่ ก็เลยบอกเอาอย่างนี้สิ เนี่ยอยากจะไว้บ้านกันคนคอรหานินทาว่าตายปุ๊บขนไปวัดปั๊บเนี่ยมันกระไรอยู่เอาอย่างนี้ อยู่วัดอยู่บ้านสักคืนหนึ่งก่อน ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นให้ท่านนอนสบายๆ แล้วก็สวดสักคืนหนึ่งเอาพระของเราเอาญาติพี่น้องสนิทสนิทนี่แหละ แล้ววันรุ่งขึ้นค่อยเท่า จัดพิธีพระราชทานน้ำหลวงขอน้ำหลวงไปในวันอีกวันหนึ่งนี่จะเป็นที่มาที่ไปก็จะสวดที่บ้านคืนหนึ่งอันนี้ปรารภเหตุจากอะไร ปรารภเหตุจากโยมแม่ตัวเองนี่แหละแม่ฉันนี่แหละ พอสิ้นชีวิตลงพี่น้องก็ร้องไห้คร่ำครวญก็บอกเอาอย่างนี้ วันนี้ไม่สวด นอนกอดแม่เลยเนี่ยที่ศพเนี่ยใครจะล่ำลาไงก็อยู่กับแม่นี่แหละคืนนึงพรุ่งนี้ถึงจะฉีดยา แล้วก็ บรรจุ ก็ปรารภของตัวเองขึ้นมาก็ให้นี่นะเป็นบรรทัดฐานว่าไอ้งานทั้งหลายเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป ไม่ใช่นึกจะทำอะไรก็ทำตามใจนะไม่ได้ก็ต้องทำตามขนบธรรมเนียมจารีตที่เขาเคยมีมา ดังนั้นอาจารย์สุพจน์เนี่ยได้รับพระราชทาน เครื่องราชชั้นสายสะพาย ก็ยากนักละที่จะ กระจำความได้ตั้งแต่สร้างศาลาหลังนี้มาก็ยังไม่เคยตั้งโกศเลย ก็เลยเมื่อวานก็ปรารภกับกอง กองวัฒนธรรมว่า สำนักวัฒนธรรมว่าลองไปวัดดูซิว่า ยอด ปลายโกศที่จะขึ้นน่ะมันจะชนเพดานไหม เข้าออกสะดวกไหมการตั้ง การตั้งแต่งมันต้องสมเกียรติสมฐานะ ก็เป็น เรื่องใหม่เป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้น ความจริง โกศที่มีอยู่ในอยุธยาตอนนี้ที่วัฒนธรรมเก็บอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนั้นมีอยู่ สามโกศ สามโกศก็มีโกศแปดเหลี่ยมก็จะเป็นโกศโถนี่แหละ ระดับ ต้นสุด ถ้าเป็นพระนี่จง มีสมณศักดิ์ชั้นธรรม ชั้นธรรมนี่มีสมัยยุทธสมัย สมัยฉันนี่ก็มีหลวงพ่อไวยเท่านั้นนะที่เป็นชั้นธรรมที่จะได้โกศโถ นอกนั้นไม่มี ฉันเองเนี่ยมองแล้วโกศสวยเขาบอกว่าอย่าบอกว่าสวยเดี๋ยวตัวเองตายบอกตายแล้วได้โกศโถไม่กลัว ไม่มีไม่มีวาสนาจะได้หรอกได้แต่ดู ไม่ได้มีวาสนาเพราะว่าฐานานุศักดิ์ ที่น่า ปลื้มใจอีกสิ่งหนึ่งก็คือคุณงามความดีที่อาจารย์สุพจน์ท่านทำไว้เนี่ย ท่านเป็นคนเจ้าระเบียบ เครื่องสัญลักษณ์ของท่านคุณงามความดีต่างๆดวงตราที่ที่ประดับ หรือว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยที่ท่านได้เนี่ย ท่านปาณีตมาก ฉันเคยร่วมงานกันในงานพระบรมศพในรัชกาลที่เก้าที่จัดที่วัดตโนดเตี้ย ท่านจะดูทุกคนที่แต่งชุด เต็มยศ ใส่ ที่กางเกงดำเสื้อขาวนั่นน่ะเต็มยศที่ประดับสายสะพายที่เนี่ยที่ที่ที่รูปที่ตั้งนี่แหละ ท่านจะดูทุกคนที่ใส่สายสะพายว่า สายสะพายนี่บางคนเนี่ยได้มาเนี่ยใส่ไม่ถูกนะ ติดดวงตราติดเครื่อง เครื่องเหรียญตราต่างๆเนี่ยติดไม่ถูกอาจารย์สุพจน์จะเป็น คนที่แม่นมาก แม่นในเรื่องของเครื่องราช ใครก็มาจะอาจารย์ติดอย่างไรอาจารย์สุพจน์ก็จะเป็นคนแต่งให้ซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นสิ่งที่ทำให้เนี่ย ก็ เมื่อท่าน ได้ในสิ่งที่สูงยิ่ง ก็เลยบอกไว้ว่าคำหนึ่งที่ฝังฟังแล้วฟังฝังใจอยู่มาตลอดก็คือ ที่หลวงพ่อพระครูไทยคณารักษ์หลวงพ่อจำหลัด พูดบอกว่าคนเรานะ บางทีมันมีของดีแต่มันไม่รู้ค่า มันเอาของไร้เอาของมีค่าเข้ามาทำจนเสียค่า ดังนั้นของดี ถ้าได้สิ่งดี มี มีคุณค่าสูงถ้าเราไม่ทำไม่ดี มันอัปรีจังไรนี่คำนี้คำของหลวงพ่อจำหลัดเลยไม่ใช่มาพูดเอง ดังนั้นการจัดงานเนี่ยหลวงพ่อจำหลัดท่านจะสอนไว้มากว่าเรื่องของการจัดงานการเตรียมการ ต้องสมเกียรติ ทำแล้วต้องให้คุณให้เห็นคุณค่าที่ชัดเจน มีเห็นแล้ว สมเกียรติที่ตั้งใจทำ ปรารภกับคณะเจ้าภาพตั้งแต่วันไปเตรียมงานแล้วว่า งานศพมันเป็นงานเทคเดียว ถ้าเป็นภาษาถ่ายหนังเขาเรียกว่าเทคเดียว มันไม่มีมาขออีกทีนึงคัดตัดต่อทำใหม่ไม่ได้ ดังนั้นทำเลย อะไรสิ่งใดที่ว่าดีทำ สิ่งใดที่เป็นมงคลทำสิ่งใดที่เป็นเป็นเรื่องของการเชิดชูเกียรติแล้วเราอยากทำอะไรทำเลย อย่าไปเอาเงินเอาทองมาเป็นเครื่อง วัด ไม่มีไม่นั่นไม่ได้หลวงพ่อหวังสอนไว้เสมอว่าไม่มีก็หา ไม่มาก็ไป นี่อุปัชฌาย์สอนไว้ ทำให้ดีที่สุดอย่าไปคำนึงถึงแล้วงานนี้เนี่ย น่าอนุโมทนาก็คือลูกหลานทั้งภรรยา แล้วก็ลูกหลานทุกคน พูดกับผู้ที่ร่วมงานผู้ที่ร่วมประสานงานจัดงานทั้งหมดว่าเต็มที่ ทำให้ ดีที่สุด ดังนั้นที่ญาติโยมเห็นนี้ก็เป็นงานหนึ่งที่เป็นต้นแบบ แล้วก็เป็นงานที่สูงสุด งานหนึ่งเหมือนกันเป็นงานที่เชิดชูเกียรติชาวอำเภออุทัยเรา งานหนึ่ง อย่างวันนี้เนี่ย ได้มีโอกาสได้คุยกับพระผู้ใหญ่บอกอ๋อ บอกหลวงพ่ออาจารย์สุพจน์เสียแล้วบอกอ้าวเหรอ แล้วก็ได้รับพระราชทาน โกศโถบอกเฮ้อ อ้าวได้ในได้ในฐานะอะไรล่ะบอกอ๋อสายสะพาย ได้ตำแหน่งสายสะพาย ซึ่งในอำเภออุทัยระดับระดับที่จะได้สายสะพายแล้วก็ประดับโกศโถนี่ก็มีหลายท่านเมื่อวานนั่งคุยกับอดีต อดีตท่านปลัดกระทรวงท่านก็บอกว่าอ๋อมีหลายคนแต่ยังไม่ตายว่างั้น <laughs> ก็เลยบอกว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ยังจะต้องตาตรึงเพราะมันเป็นปฐมเหตุ เป็นองค์ปฐมเป็นเรื่องเบื้องต้นที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราท่านทั้งหลายที่จะได้เห็นอาจจะไปมาหลายงานแต่เราไม่ได้จัดงานเองแต่เราจัดเองเนี่ย เคยไปอยู่ล่าสุดเนี่ยไปอยู่งานหนึ่งที่ได้รับพระราชทานโกศ แต่ในสิ่งประกอบรอบโกศนั้นน่ะ ไม่สมเกียรติ ไม่สมเกียรติของพระราชทาน เช่น อาสนะหรือก็ตามเป็นของหลวงเนี่ย หนึ่งก็คือเขาจะต้องปูผ้าขาว ในอาสนะสงฆ์ของเราเนี่ยจะทำด้วยผ้าปูด้วยผ้าขาวส่วนใหญ่จะมีผ้าอื่นอะไรก็ตามเป็นอาสนะอย่างไรก็ตามจะต้องประดับด้วยผ้าขาว เหมือนในในในพระบรมมหาราชวังถ้าจัดพิธีงานที่มีโกศเนี่ย แล้วสองสถานที่ตั้งนั้นจะต้องโอโถงพอสมควรไม่มีสิ่งเขาเรียกค้ำสิ่งอื่นใดที่จะมาค้ำลักษณะที่จะ สูงข่ม เช่นอย่างการจัดตั้งในสถานที่ที่เหมาะสมพอสมควร แล้วก็สถานที่ที่จะนั่ง ทิศทางที่จะตั้ง อย่างเมื่อวานที่จะตั้งแม้แต่วิธีประกอบน้ำหลวง อาบศพ ประธานก็จะต้องหาทิศ เมื่อวานจะเห็นว่าประธานลุกขึ้นมาถามว่าทิศใต้ไปทางไหนทิศเหนือไปทางไหนถามว่าถามเพื่ออะไร ถ้าคนที่ไม่รู้ ก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเป็นประธานแล้วจะต้อง หันทิศ การที่จะโค้งคำนับไปตรงไหนก็แล้วแต่เขาจะต้องมองไปทางทิศ ถ้าเราอยู่นี้ก็ต้องหันไปทางทิศใต้ ทิศใต้เพราะอะไรทิศใต้เป็นที่ตั้งของพระบรมมหาราชวัง เราจะเข้าใจกันโดยตลอดว่าพระเจ้าอยู่หัวนั้นประทับอยู่ที่พระบรมมหาราชวังดังนั้นการโค้งคำนับหรือทำความเคารพจะต้องหัน หันหน้าไปทางทิศใต้ การโค้งคำนับนี่ก็คือจารีตที่เราเคยปฏิบัติถ้าคนไม่รู้ไปทำในสิ่งที่ ไม่ถูกไม่ต้อง แล้วในการที่พระราชทาน เครื่องเกียรติยศประกอบศพนั้นเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติ เจ้าหน้าที่นั้นจะ คงไว้ซึ่งจารีตประเพณีของไทยเช่นการหวีผม จะให้ลูกชาย เข้าหวีผมซึ่งก็ทำให้เมื่อวานลูกชายก็ตกตะลึงเหมือนกันเมื่อเจ้าพนักงานเขามาเชิญไปทำพิธีหวีผมหวีเสร็จแล้วต้องหักหวีใส่กระเป๋าให้กับ จารีตต่างๆเหล่านี้จ้ะอนุโมทนาขอบคุณทุกท่านที่มาแสดงออกซึ่งน้ำใจไมตรีต่อเจ้าภาพ ทุกท่าน อีกเรื่องหนึ่งก็คือฉัตร ในในในการประกอบฉัตรเบญจาฉัตรที่ตั้งเนี้ยที่มีอยู่สี่ด้ามนี้ธรรมดาเขาได้สิบ ในในวันที่อัญเชิญศพ เชิญศพขึ้นสู่จิกาธานหรือว่าบนเมนเวียนเมนนั้นเขาจะต้องมีฉัตรมาอีกมีกองเกียรติยศมาเหมือนเดิม ฉัตรที่จะตั้งประกอบศพนั้นเขาจะเป็นฉัตรห้าชั้นเขาเรียกฉัตรเบญจา เบญจาเบญจะแปลว่าห้า ก็ ฉัตรเนี้ยเป็นเครื่องวัดเกียรติยศ เกียรติยศ ถ้าเป็นชั้นไหนจะมีฉัตรชั้นไหนชั้นสามัญทั่วไปชาวบ้านทั่วไปเนี่ยจะมีแค่สามชั้น สามัญสามชั้น แล้วก็ชั้น สูงขึ้น ชั้น เจ้าฟ้าเนี่ยห้าชั้น ถ้าฉัตรชั้นสูงสุดก็เจ็ดชั้นเก้าชั้นนะ นี่ก็ถือว่าสูงกว่าสามัญ ฉัตรเบญจาเขาสมมุติฉัตรเป็นเขาพระสุเมน เขาพระสุเมนนั้น เชื่อตามเป็นคติโบราณคติของพราหมณ์เชื่อว่า ผู้ที่วายชนแล้วจะขึ้นสู่ใกล้ใกล้กับองค์พรหม ชั้นพรหม ตอนนั้นผู้ที่ทำกาละล่วงลับแล้วได้รับพระราชทานนั้นจะสมมุติตรงนี้เป็นป่าหิมพานต์ แล้วก็จะมีเขาพระสุเมนโดยถือฉัตรดังนั้นการกั้นราชวัตรฉัตรธงนั้นเป็นคติพราหมณ์ โกศเป็นสัญลักษณ์ของการประกอบเกียรติยศ ในชั้นแต่ละชั้น ดังนั้นสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งเหล่านี้ จะบอกว่ามีเงินสักร้อยล้าน ท่านก็ไม่สามารถจะไปซื้อโกศและเอามาแต่งตั้งอย่างนี้ได้ จะมีเงินสักพันล้าน ถ้าไม่มีคุณงามความดีที่ได้สายสะพายนี้ก็ไม่สามารถตั้งได้ จะทำเรียนทำอย่างไรก็ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ มันหาค่าไม่หามูลค่าไม่ได้ เป็นของสูงยิ่ง จึงบอกกับ คณะเจ้าภาพว่า ความเสียใจนะมีได้ แต่ความปลื้มใจต้องมีมากกว่า
เสียงแห่งประเทศไทย ต่อไป
ฉันเองมาร่วมงานแล้วก็ไม่เคย
ที่ประชุมที่ประชุมสบค
ที่อยากไปงานศพเองโดยอัตโนมัติถ้าว่างอยากจะมาก็คือหนึ่งก็คือ
ในรูปแบบ
เอ่อ
โท
มาชมบารมี
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง
สิ่งที่ได้มาชื่นชมบารมีของ
ขอให้รัฐบาล
ของอาจารย์สุพจน์ที่ได้ คุณธรรมคุณงามความดีสมควรยิ่ง
โอมิครอน
อาจารย์สุพจน์นี่ถ้าคิดกันตามจริงแล้วเนี่ย
รายการพร้อมเร่งแก้ไข
คุณงามความดีของท่านเนี่ยมีมากแต่ว่า เราไม่ค่อยได้เอ่ยถึงกัน
ไปเป็น
ท่านเป็นโฆษกประจำอำเภออุทัย งานราชการก็ตามงานหลวงก็ตามงานราชก็ตามใครเชิญไปท่านก็ไป แล้วไม่มีค่าจ้าง ไม่รับสินจ้างรางวัลใดๆทั้งสิ้น อาจารย์บอกมาผมมาเลยครับตั้งแต่เป็นเจ้าคณะอำเภอมาในท่านก็ มาฝากตัว มาบอกกันว่ามีอะไรให้ผมรับใช้ได้ผมยินดี นี่คืออาจารย์สุพจน์ สิ่งใดที่ไม่ถูกไม่ต้อง ท่านจะกระซิบบอก ไม่หักหน้า จะเห็นเป็น เจ้าคณะอำเภอแต่น้อยกว่าด้อยกว่าคุณคุณความคิดความอ่านอาจจะด้อยกว่าท่านแต่ท่านก็ไม่เคยหักหน้าท่านบอกอาจารย์อย่างนี้ต้องอย่างนี้นะ บอกใช่นะเอาใช่ นี่แหละท่านจะพยายาม ไม่หักหน้าไม่หักหน้าผู้ที่ มีคุณสมบัติมากกว่า ทั้งๆที่ท่านเป็นผู้ผู้รู้ ผู้รู้ไม่ว่าจะเป็นงานราชการก็ตามงานใดก็ตามถ้ามีผู้รู้กว่าหรือผู้ชำนาญกว่าท่านจะเลี่ยงให้ หลีกให้ หรือว่ามีโอกาสที่ผู้น้อยกว่าที่จะทำคุณ หรือจะแสดงออกท่านก็จะเปิดโอกาสให้ ดังนั้นนี่คือคุณงามความดีของผู้ใหญ่ เป็นพรหม เขาบอกว่าพ่อแม่เป็นพรหมอาจจะเป็นพรหมสำหรับลูกหลานแต่สำหรับคนทั่วไป ที่เป็นลูกศิษย์ท่าน ท่านเป็นผอ.หลายโรงเรียนเหมือนกันนะแต่จำได้สุดท้ายเนี่ยก็คงจะโรงเรียนคูคต โรงเรียนบ้านขนอนเราเนี่ยคูคตหรือ น่าจะคันหามด้วยนะ หลายโรงเรียนเป็นผอ.หลายโรงเรียน แล้วก็เป็น เป็นพ่อที่ใจดี ไม่เคยเห็นมีคำ ไม่เคยเห็นอาจารย์สุพจน์อารมณ์เสีย อย่างดีท่านก็นิ่งๆโมโหสุดก็แค่แค่นิ่ง
การผ่อนคลายสำหรับ
บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชอบด้วย ความถูกต้องท่านก็ได้แค่นิ่งแล้วท่านก็ไม่เคยที่จะมาตีโพยตีพายว่าไอ้นั่นไม่ถูกไอ้นี่ไม่ต้องก็ไม่ไม่ว่า นี่ก็คือคุณงามความดีที่อยากจะ บอกให้ญาติโยมที่มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลในวันนี้ทราบ อีกเรื่องหนึ่งก็คือทุกท่านที่มาร่วมในการวันนี้คือการแสดงออกซึ่งน้ำใจไมตรีที่มีต่อ คณะครอบครัวของชาติ ครอบครัวชาตินันโดยมีอาจารย์พเยา ชาตินันผู้เป็นภรรยา เป็นประธานในการจัดงานในครั้งนี้ร่วมกับคณะสงฆ์อำเภออุทัย นี่ใช้สงฆ์ทั้งอำเภอเลยนะฮะ ยินดีที่จะมาร่วมกัน ฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานเลขาฝ่ายทุกฝ่ายเจ้าคณะตำบลเจ้าวาด หลายวัดด้วยกันมาร่วม ให้งานนี้ แล้วก็บอกอีกนิดนึงในวัน อาทิตย์จะเป็นการพระราชทานเพลิงศพ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งก็คือเครื่องประเครื่องประโคม เครื่องประโคมก็คงจะมีต่อในช่วงของการเวียนเมรุ แล้วการเวียนเมรุครั้งนี้ไม่เหมือนการเวียนเมรุในศพทั่วไป ศพทั่วไปก็จะขึ้นราชรถ ราชรถทั่วไปของของของวัดหรือจะจะแบกจะหามอะไรก็แล้วแต่ แต่ครั้งนี้เขาจะใช้ เขาเรียก พระวอ รถเป็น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 รถสำหรับอัญเชิญหีบอัญเชิญโกศโดยตรง แล้วก็มีเสลี่ยง เสลี่ยงที่ใช้พระนำ พระอ่านคัมภีร์นำ ใน สมัยหนึ่งที่สมเด็จพระสังฆราชสิ้นพระชนม์ ก็จะมีพระรูปหนึ่งที่คณะสงฆ์คัดเลือกให้เป็นผู้อ่านคัมภีร์ เชิญศพ
ด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ในการเวียนเมน งานนี้ก็เลย
แผนการบริหารจัดการวัคซีนโควิด
จองเขาไว้แล้ว บอกตั้งแต่เกิดมาบวชมาทั้งหมดสามสิบ
สิบเก้า ของ รัฐบาลมีแ
สามสิบหกพรรษาปีนี้ ยังไม่เคยนั่งเสลี่ยงอ่านคัมภีร์ แต่งานนี้จะตั้งใจแล้วก็จะขึ้นเสลี่ยงอ่านคัมภีร์เอง เพื่อจะได้จะตั้งใจอ่านคัมภีร์ที่เขาอ่านคือพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ขณะที่เวียนไปเขาจะอ่านตั้งแต่กุศลธรรมาอกุศลธรรมาเหมือนกับองค์ภาวนา ในการเชิญในการเวียนเมรุ ดังนั้น งานนี้ไม่ต้องนิมนต์มาเอง ขอเจ้าภาพเอง เป็นเกียรติยศเหมือนกัน เป็นเกียรติยศที่จะได้จะไปนิมนต์ผู้ใหญ่ที่ไหนมาก็แล้วแต่ไม่ได้ฉันเป็นเจ้าคณะอำเภอกันไว้เลยไม่ให้เขาฉันจะเอาเอง แล้วก็งานนี้ไม่เขาเขาไม่นิยมนะที่จะถวายอย่างโน้นอย่างนี้เขาไม่ได้ถวายเขาจะต้อง เอ่อต้องต้องมี เป็นเกียรติยศที่คณะสงฆ์ยกย่องเชิดชูให้ให้ในการนั่ง เสลี่ยงที่จะ เวียนรอบเมรุเขาจะเวียนเมรุก่อน คือตามคติธรรมดานะถ้ามีโกศเนี่ยในสมัยโบราณนะเขาจะมีโกศรองในอีกหนึ่งชั้นแล้วจะเอาศพเข้าไว้ในโกศ แต่ถ้าในปัจจุบันเนี้ยโกศก็คือเครื่องเกียรติยศประกอบศพแต่ศพนั้นจะอยู่ในสถานที่ที่อ่าเขาเรียกในโลงสำรอง ไว้ข้างใน ตกกลางคืน ตกกลางคืนเนี่ยก่อนจะเข้าพิธีหรือเช้าก่อนที่แขกจะมาเขาจะมีพิธีลักศพ เขาเรียกขโมยศพ ขโมยศพก็คือลักเอาศพที่ทั้งหมดเนี่ยเข้าไว้ในเตาแล้วเรียบร้อยแล้วดังนั้นเวลาเวียนเนี่ยจะมีแต่โกศอย่างเดียวแต่ไอการที่จะเอาศพขึ้นไปนั้นเข้าไปก่อนแล้ว เขาจะเรียกพิธีลักศพขโมยศพ ในตอนกลางคืน หรือเช้ามืด ดังนั้นในช่วงของการเวียนจึงไม่มีศพแล้วแต่ที่เวียนนั่นก็คือเครื่องเกียรติยศประกอบศพที่เวียน อันนี้หลายท่านก็คงจะทราบ แต่หลายท่านก็อาจจะไม่ทราบ แล้ว สมัยก่อนนะก็ก็จะมีตั้งตั้งแล้วก็มีหมอนรองข้างใน ก็จะคุดคู้เหมือนเด็กอยู่ในท้องอ่ะแหละเวลาตั้งตั้งอยู่ในโกศ การเข้าโกศทั้งหลายเนี่ยก็จะมีเจ้าพนักงานเรียกสนมพลเรือนเป็นผู้จัดสมัยเดิมสมัยนี้เป็นวัฒนธรรมเป็นผู้จัด สนมพลเรือนเป็นผู้จัดพวกสนมนี่ใครฟังก็เหมือนกับ นางบำเลอไม่ใช่นะสนมนี่คือพวกจัดการเกิดแก่เจ็บตายในงานนี้งานศพก็สนมสนมเป็นผู้ทำ ตำแหน่งสนม ดังนั้น ในวันนี้ก็ อยากจะคุยให้ฟังถึง คุณงามความดีแล้วก็เครื่องเกียรติยศ ที่ได้รับพระราชทาน ดังนั้นก็ฝากเจ้าภาพและทุกท่านที่มาร่วมงานว่า สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ดูก็เป็นบุญตา ได้เห็นได้ดูก็รู้สึกว่าเป็นบุญตาที่เราจะได้เห็น เราจะไปงานอื่นอาจจะเห็นโกรธในใน โทรทัศน์ ในการเสด็จตอนเย็นข่าวราชสำนัก ที่เสด็จแต่นั่นก็เราก็ไม่ได้เข้าใกล้ชิดที่จะ เป็นคนของเราที่ ผู้มีความสัมพันธชนเกี่ยวข้องกัน แต่ในโอกาสนี้ที่มีสัมพันธชนแล้วมี มีบุญมีวาสนา มีบารมี พอที่จะมีสิ่งที่เป็นเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ที่ถือว่าสูงสุด สูงศักดิ์ สำคัญยิ่ง ดังนั้นวันนี้ก็ขอทุกท่าน ผู้มีน้ำใจทั้งหลายที่มาร่วมในการวันนี้ ขอคุณงามความดีที่ทุกท่านมาร่วมในวันนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยให้ทุก คนทุกท่านที่มาร่วมการงานนี้จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นผู้ที่เป็นคนดีในสังคมเป็นคนดีในทางพุทธศาสนาคือเป็นผู้ที่ชื่อว่า เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีนึกถึงคุณงามความดีของผู้วายชนนึกถึงคุณงามความดีของครอบครัวชาตินันแล้วมาร่วมแสดงออกซึ่งความ เสียใจมาแสดงออกเพื่อมาเป็นกำลังใจ
ความคืบหน้า
เขาบอกว่างานไหนๆที่จะไปงานนะไม่สำคัญเท่างานศพ
ข้อสั่งการของ
จะรักกันเกลียดกันแต่ถ้าวันศพ
การกัก
งานศพแล้วไปความรักความความเกลียดชังมันหายไป
ปศุสัตว์
สิ่งใดๆที่ไม่เคยเข้าใจกันเพียงแต่แค่
ซาก
แค่มาเห็นกันในวันศพ
ที่ไม่
ในวันงานศพ
แหล่งที่มา
คณะเจ้าภาพก็ชื่นใจ
แพทย์ส
นี่ได้กับตัวเอง
อธิบดีกรม
สมัยก่อนเป็นเจ้าวาดใหม่ๆก็เป็นที่ธรรมดาที่อาจจะมีคนรักมั่งคนเกลียดบ้าง
สงขลา
คนนู้นก็ไม่ชอบคนนี้ก็ไม่คนนี้ก็ไม่ค่อยรัก
เย็นแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
พอถึงงานศพแม่
จากตรวจพบว่า
ทุกคนกระเตงกันมา
ซากหมูแช่
ความรู้สึกมันหายไปหมด
กล่าวระหว่าง
มันมีแต่ความรู้สึกว่าคนนู้นก็พี่คนนี้ก็น้องเห็นแล้วมันชื่นใจ
มกราคม
วันใดมันไม่ชื่นใจที่วันวันที่เจ้าภาพ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสาม
เสียกำลังใจ
กิโลกรัมและ
แล้วเรามาให้กำลังใจคณะเจ้าภาพ
ซากหมู
แค่มายกมือไหว้แสดงออกว่าเสียใจด้วยนะ
ร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ปลื้มใจที่ท่านได้รับสิ่งเหล่านี้เพียงคำสองคำเนี่ยทำให้เจ้าภาพรู้สึกแช่มชื่น
ได้ และจากการเข้าตรวจสอบ
เพียงแต่ว่าหนึ่งเสียใจที่เสียอาจารย์สุพจน์
อำนาจตาม
ปลื้มใจที่ได้เห็นเครื่องอิสริยาภรณ์ที่ประกอบเครื่อง
พุทธศักราช
เกียรติยศประกอบศพแล้วเนี่ยเจ้าภาพรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปนั้น
และได้
สังคม
ให้เข้าตรวจสอบห้อง
ชื่นชม
แห่งใน
สังคม
จังหวัดสงขลา
ยอมรับในคุณงามความดีแล้วทุกคนก็
คมนี้และขยาย
มีความดีต่อกัน
เพื่อลดปัญหา
มีความรัก
ตุนสินค้า
มีความสามัคคี
และวัน
แล้วก็มีน้ำใจต่อกันตลอดไปขอทุกท่าน
ความผิด
ที่ได้รับอานิสงส์แห่งความกตัญญูกตเวทีความมีน้ำใจของทุกคนแล้ว
และ
ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัย
ว่าราชการ
ปราศจากภัยอันตรายต่างๆที่กำลังระบาดอยู่นี้ขอทุกท่านเป็นผู้
ข่ายกับ
ปลอดโรคปราศจากโรคอย่าได้มาแผ่วพานทุกคนทุกท่าน
เจษฎาจิตรัตน์
ตลอดกาลตลอดไปทุกท่าน